วันที่ ยี่สิบหก เมษายน เป็นวันทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะคะ ตอนนี้การ์ตูนล้อการเมืองเข้ามากันแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะมัมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วนะเจ้าค่ะ อาจจะชักช้าอยู่ใหญ่เริ่มกันเลยฉบับแรกกับเสียไทยรัฐวันนี้เสนอเรื่องไม่ต้องใช้แผนแค่หลีกทางอย่าขวางเลือกตั้งค่ะเลือกตั้งโอ้ยหลีกไปค่ะหลีกไปอย่าขวางสิคะทำแบบนี้ไม่น่ารักไม่ดีเลยนะคะ
โฮโฮโฮ ทางออกประเทศอยู่นี่ ขวางที่หนึ่ง
อย่างนี้ปปช.ต้องยัดความผิดให้สถานเดียวเตรียมฟันเตรียมเชือด
อยุติธรรมก็เตรียมฟันเตรียมเชือดเหมือนกัน ใช้อำนาจเถื่อน
อ่ะปีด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 ไม่ให้ออกไม่ให้ออกทางเขาก็ไม่ให้เขาทางออกก็ไม่ให้ออกอ่ะปีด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 
ว้าวว้าวว้าวดูสิฮะอย่างนี้มันลุงปิดประตูตีแมวกันชัดๆเลยนะฮะเนี่ยจี๊ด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 อย่าสร้างวิกฤตสิขอรับพวกท่านนิสัยไม่ดีจริงๆเลยนะจี๊ดจี๊ด
โอ้โอ้โอ้ท่าทางจะหนักเอาการนะเจ้าคะเนี่ย เป็นอะไรกันมากไหมล่ะเจ้าคะประเทศนี้จะเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวหรือเยี่ยงไร เอาเอาเอาไปต่อกันที่ข่าวสดกันบ้างดีกว่าหนูนากับป้าแจ่มเจ้าค่ะ นี่เน่เจ้าทุยเอ้ยไม้หนึ่งกอกุนทีเนี่ยนะเขาเป็นนักประชาธิปไตยที่น่ายกย่องจริงๆนะ
อะหมอนักประชาธิปไตยบางคนเนี่ยเทียบไม่ได้กับหมายหนึ่งเลยนะลุง
เอ้าทำไมล่ะเฮ้ยเจ้าทุย
อะหมอก็นักประชาธิปไตยบางคนเนี่ยกลัวตายไม่ไปประชุมรวมกับกกตไงล่ะลุง <laughs> อะหมอ
<laughs> ไอ้ยาเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเอาละต่อไปปิดท้ายกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยคู่เจ้าค่ะ
โอ้อ้วนเอ้ยอ้วนรู้ไหมว่าศาลเนี่ยนะเป็นที่พึ่งในยามยากได้จริงๆนะ แม้แต่เหลิมอะนะสุดท้ายก็ยังต้องพึ่งศาลเลยนะอ้วนนะ
โอ้ศาลอะไรล่ะฮะ
อ้าวอ้าวดูนั่นดิดูนั่น
ข้าแต่ศาลที่เคารพใครเนี่ยเป็นเดรัจฉานของที่ดินเป็นชู้กับเมียคนอื่นก็ขอให้วิบัติไปเลยนะท่านนะสาธุสาธุสาธุ ฮู้ฮู้ฮู้อะไรแรงเหมือนกันนะเจ้าค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นจริงขึ้นมาจะแย่นะเจ้าค่ะ เอาละวันนี้ก็หยิกแกมหยอกกันคันๆพอนะเจ้าค่ะตอนนี้หม่อมป้าได้เวลาต้องจลลีอไปและลาและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ